นะครับ วันนี้มาเปิดเตาอีกแล้วนะครับ มา ได้เวลาทำเมนูเด็ดกันแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็จะจัดเป็นเมนู กะเพราหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับ ใบกะเพรานี่เราได้จากกะเพราหลังบ้านเลยนะครับเป็นใบกะเพราก้านแดงเลยนะครับอืมนี่ครับใบกะเพราก้านแดง แดงแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่จะมีรสชาติแบบว่า หอมเผ็ดโดยพิเศษครับ มา มาลุยกันเลยครับก่อนอื่นก็ เอาเครื่องแกงที่เราโขลกนะครับ ลงเลย อืม แจ๋วไหมครับ อันนี้ก็พริกก้นครกนะครับอย่าไปทิ้งนะเอาไว้ไว้มีประโยชน์มาก เดี๋ยวต่อไปก็เอาหมูนะครับหมูสามชั้นที่เราสับเรียบร้อยแล้ว นี่ เอามาลวนเลย ให้หอมหอม
งานคือ
อืม
เลี้ยงใหม่ตายช้าปนกิจ
หน่อไม้มา เดี๋ยวเรามาสับเพิ่มหน่อย
คือว่าดีมันเป็นไปได้บ่
อืม
คือว่าดีมันเป็นไปได้
นี่ครับโอ้
เป็นไปบ่ได้ดอก
โอเคนะครับ ครับก็ เอาหน่อไม้ใส่นะครับก็ผัดเลย ปรุงรสนะครับ นี่ซอสหอย ใส่ไป ซีอิ๊วเอ้ยซอสฝาเขียว สรสใส่ตามใจชอบเลยนะครับ
เป็นไป
อืม ก็ตามด้วยรสดีนะครับหน่อยนึงนะครับอืม นี่ครับ นี่ น้ำก้นครกเราที่เก็บไว้เพราะว่าเราจะมาใส่นี่เลยครับตอนนี้ มันจะได้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อย่างนี้ติดนิดนึง อ่าให้มันตัดนิดนึงนะครับ ผัดให้อ่อนๆเลยนะครับหอมๆ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ที่ลืมไม่ได้ก็คือใบกะเพรานะครับใบกะเพราก้านแดงนะครับ
เราเขาเป็นอย่างนี้
ใส่เข้าไปเลย ครับอันนี้ก็
โลก
เสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับ ง่ายมากเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลย มาครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตาพี่อาบน้ำเป็นแล้ว
ชิมสักหน่อยหนึ่ง
ฮะ ตาพี่อาบน้ำเป็น ซ่าแล้วดิ
แซ่บๆครับเสร็จแล้ว ครับ หอมมาก นี่ครับ โอ้โห มากินข้าวด้วยกันเด้อ เสร็จแล้วครับ อืม